มาดูกันนะครับกับแนวโน้มสินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนะครับจะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอย่างไรมาติดตามกันกับคุณตั๊กในช่วงของ SET ไฟว์ พี เอ็ม ครับ
ติดตามภาพรวมการลงทุนในสินทรัพย์ทั่วโลกในช่วง SET ไฟว์ พี เอ็ม กันนะครับ วันนี้เราเริ่มกันที่การลงทุนในภูมิภาคยุโรปกันก่อนนะครับบรรยากาศการลงทุนนักลงทุนค่อนข้างคาดหวังนะครับว่าการประชุมในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับของบรรดาธนาคารกลางต่างๆ น่าจะมีโทนการประชุมในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ และสิ่งที่จับตานะครับก็คือถ้อยแถลงของบรรดาผู้ว่าการธนาคารนะครับว่าแนวโน้มทิศทางดอกเบี้ยหลังจากนี้น่าจะเริ่มผ่อนปลนลงหรือไม่นะครับหลายฝ่ายเริ่มมองไปแล้วช่วงปีหน้าน่าจะเกิดการลดดอกเบี้ยลงมาดังนั้นเองนะครับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นยุโรปจึงมีความคาดหวังสูงในช่วงของการเปิดการซื้อขายตามเวลาท้องถิ่นในขณะนี้ครับ
สนับสนุนโดย ออมทรัพย์ดิจิทัลโปรฟิตดอกสูงสุด หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์เปิดเลยที่แอป แอล เอช บี ยู จาก แอล เอช Bank
นักเศรษฐศาสตร์เริ่มคาดการณ์แล้วนะครับตัวเลขหนึ่งที่จะบ่งชี้ทิศทางดอกเบี้ยก็คือการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อทั่วไปนะครับที่ตอนนี้เองเนี่ยคาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดหนึ่ง ครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะมันเป็นตัวเลขที่เข้าใกล้สู่กรอบเป้าหมายของเฟดมากยิ่งขึ้นแล้วนั่นก็คือร้อยละสองนะครับทำให้คาดว่าโทนของดอกเบี้ยน่าจะอ่อนอ่อนผ่อนตามทิศทางเงินเฟ้อที่ผ่อนตัวลงนะครับตอนนี้เองก็เฝ้าจับตานะครับทิศทางดอกเบี้ยจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่แค่เฟดเท่านั้นยังมีถึง อี ซี บี นะครับแล้วก็ บี โอ อี นะครับธนาคารกลางของอังกฤษด้วยนะครับโทนของการประชุมวันนี้ที่ออกมานะครับทำให้บรรยากาศการลงทุนตลาดหุ้นยุโรปเคลื่อนไหวในทิศทางเชิงบวกนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดสองสอง นะครับขณะที่ ดัค ของเยอรมนีบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ครับแล้วก็ฟุตซี่ร้อยอังกฤษนะครับบวกมาแรงทีเดียวครับร้อยละ ศูนย์จุดหกห้า ครับ ขยับมาดูเอเชียกันบ้างนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้มีความกังวลในเรื่องของการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของทางการจีนนะครับหลายคนมีความกังวลเรื่องของเงินฝืดมากยิ่งขึ้นทำให้ตอนนี้เองเริ่มมีแรงซื้อกลับคืนมานะครับเพราะว่าที่สุดแล้วบรรดานักลงทุนนะครับยังเชื่อว่าจีนนั้นน่าจะผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้และการที่เกิดเงินฝืดแบบนี้นะครับทำให้คาดว่าน่าจะมีเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตามออกมาในอนาคตครับ เริ่มกันจากตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับดัชนีนิกิของญี่ปุ่นเนี่ยปิดบวกเล็กน้อยนะครับแรงหนุนมาจากการปรับตัวบวกขึ้นของหุ้นเทคโนโลยีนะครับแต่ก็มีความระมัดระวังนะครับในช่วงที่เฝ้ารอการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐที่จะมีขึ้นในสัปดาห์นี้ครับ ตอนนี้เองเนี่ยตัวเลขหนึ่งที่ออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือ พี พี ไอ ของญี่ปุ่นครับตัวเลขนี้ปรับตัวขึ้นน้อยที่สุดในรอบเกือบสามปีในช่วงเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับก็เป็นการหนุนมุมมองธนาคารกลางญี่ปุ่นที่ว่าแรงกดดันของเงินเฟ้อญี่ปุ่นเริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับ พี พี ไอ ญี่ปุ่นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดสาม เท่านั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นรายปีซึ่งน้อยที่สุดนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี หกสี่ ครับทางนี้เอง พี พี ไอ นะครับก็เป็นข้อบ่งชี้นะครับในเรื่องของทิศทางเงินเฟ้อภาคผู้ผลิตนะครับว่าจะมีปรับเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน และจะมีส่วนต่อการชี้นำในเรื่องของ ซี พี ไอ ด้วยนะครับที่เป็นเงินเฟ้อภาคผู้บริโภค พอตัวเลขออกมาแบบนี้ก็เชื่อว่าญี่ปุ่นน่าจะยังคงเดินหน้านโยบายการเงินแบบผ่อนปลนนะครับ ขณะที่ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตหุ้นจีนนะครับวันนี้ฟื้นตัวได้หลังจากที่ดิ่งลงเมื่อวานนี้นะครับเนื่องจากความกังวลในเรื่องเงินฝืดของจีน นักลงทุนก็เฝ้าจับตาตัวเลขสำคัญของจีนในสัปดาห์นี้ที่จะทยอยประกาศออกมานะครับส่วนดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับปิดบวกติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วเพราะว่านักลงทุนนั้นค่อนข้างคาดหวังนะครับการรายงานทิศทางเงินเฟ้อสหรัฐรวมถึง ซี พี ไอ นะครับแล้วก็ทิศทางการประชุมเฟดที่น่าจะมีข้อบ่งชี้เรื่องทิศทางดอกเบี้ยในปีหน้านะครับก็จะมีผลบวกต่อเรื่องของแนวโน้มการลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงด้วยครับ มาดูความเคลื่อนไหวหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับที่สุดแล้วปิดตลาดไปนะครับวันนี้ภาพของดัชนีปรับตัวบวกขึ้นทั้งสิ้นนะครับฮั่งเส็งฮ่องกงบวกมาแรงกว่าร้อยละหนึ่งครับขณะที่เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดสี่ นิกเกอิของญี่ปุ่นนะครับปรับตัวน้อยกว่านะครับแต่ก็ยังบวกนะครับร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหก ครับ อีกสามกระดานที่สำคัญนะครับก็ปรับบวกขึ้นทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเวสเทไต้หวันนะครับวันนี้บวกมาร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า คอสปีเกาหลีใต้นะครับบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับแล้วก็ฟุตซี่สเตทไทม์ของทางสิงคโปร์ปรับบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดสามเก้า เช่นกันครับ แต่สำหรับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้ปรับตัวลดลงสวนกับภาพรวมตลาดหุ้นในเอเชียนะครับมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ เจ็ด จุดด้วยกันนะครับปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นห้าพัน ล้านครับตอนนี้นักลงทุนก็เฝ้าติดตามนะครับการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญรวมถึงผลการประชุมของธนาคารกลางสำคัญสำคัญทั่วโลกนะครับตัวนี้ต้องยอมรับว่ายังไร้ปัจจัยใหม่เข้ามาหนุนนะครับเพราะว่าเรื่องของเม็ดเงินที่เกี่ยวข้องกับไทย อี เอส จี เนี่ยน่าจะเริ่มทยอยเข้าตลาดได้แรงซื้อน่าจะส่งมาในช่วงสัปดาห์หน้าครับนักลงทุนก็ยังเฝ้ารอนะครับถ้อยแถลงของประธานเฟดที่ว่าแนวโน้มดอกเบี้ยปีหน้าจะลดลงเนี่ยจริงหรือไม่สัญญาณที่ส่งมามันบ่งชี้ถึงเรื่องนโยบายการเงินเหมือนกันนะครับแล้วก็มีผลประชุมธนาคารกลางอังกฤษแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปด้วยแรงขายหุ้นขนาดใหญ่ก็เป็นตัวกดตลาดนะครับเช่น เอส ซี จี พี แล้วก็บ้านปูซึ่งมีส่วนเกี่ยวโยงนะครับกับเรื่องของเศรษฐกิจจีนครับดังนั้นเองเราจึงเห็นภาพของดัชนีหุ้นไทยในวันนี้ปรับตัวลดลงดังที่เห็นแล้วครับปรับย่อลงมา เจ็ด จุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม จุดสำหรับตลาดในวันนี้ส่วนตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะครับก็ถือว่ามีการปรับตัวลดลงเช่นกันแต่ว่า ห้า หลักทรัพย์ของบ้านเราวันนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับรับกับทิศทางปัจจัยเฉพาะตัวเป็นส่วนใหญ่เช่นหุ้นน้ำมันนะครับปตท.สผ.บวกมาแรงกว่าร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดหก นะฮะปรับตามราคาน้ำมันตลาดโลกที่ปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็เดลต้านะครับรับกับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับรวมถึง ซี พี โอ วันนี้ยังคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ส่วนตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ นะครับทิศทางความเคลื่อนไหววันนี้สอดคล้องกับเซ็ตนะครับในเชิงสัดส่วนอาจจะลดลงมากกว่าด้วยฮะลดลงร้อยละ สองจุดสามห้า นะครับปิดที่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดมูลค่าการซื้อขายรวมนะครับ หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ล้านบาทด้วยกันครับ ด้านราคาทองคำนะครับวันนี้เองก็มีการปรับตัวนะฮะหลังจากที่แตะระดับต่ำสุดในรอบสามสัปดาห์ช่วงก่อนหน้านี้วันนี้เองทยอยปรับฟื้นขึ้นมาได้นะครับเนื่องจากว่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าในขณะที่นักลงทุนเนี่ยเฝ้ารอการรายงานเงินเฟ้อนะครับแล้วก็การประชุมนโยบายของธนาคารกลางเพื่อกะเกณฑ์เรื่องอัตราดอกเบี้ยกัน ดอลลาร์อ่อนค่าลงมานะครับร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับทำให้ทองคำมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือสกุลเงินอื่นๆนะครับตอนนี้นักวิเคราะห์ในตลาดโลกเนี่ยก็เริ่มคาดการณ์แล้วนะครับว่าเฟดน่าจะไม่มีการดึงดันเชิงรุกนะครับในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งก็สอดคล้องกับคาดการณ์ตลาดนะครับที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงในปัจจุบันนะครับทำให้บรรดานักลงทุนนะครับเข้ามาเก็งกำไรในทองคำระยะสั้นช่วงนี้แหละครับวันนี้ทองคำจึงฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับเคลื่อนไหวที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ บวกขึ้นมาประมาณ ห้าจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับทรงตัวในวันอังคารนะครับก่อนการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่สำคัญนะครับแล้วก็ตลาดยังไม่แน่ใจต่อการลดกำลังการผลิตโดย โอเปก พลัส ในปีหน้านะครับจะช่วยชดเชยอุปทานน้ำมันดิบส่วนเกินนะครับแล้วก็เรื่องของการเติบโตด้านอุปสงค์เชื้อเพลิงที่อ่อนแอลงจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวได้หรือไม่นะครับก็ต้องดูว่าการลดกำลังการผลิตครั้งนี้จะมีผลพยุงราคาได้หรือไม่นะครับภายใต้ภาวะที่ตลาดยังไม่มั่นใจแบบนี้ก็ยังมีความคาดหวังนะครับการลดกำลังการผลิต สองจุดสอง ล้านบาร์เรลต่อวันในช่วงไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปัจจัยสำคัญในการหนุนราคาน้ำมันนะครับวันนี้ก็เคลื่อนไหวบวกมาเล็กน้อยนะครับร้อยละ ศูนย์จุดห้าสอง สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับแล้วก็เบรนท์บวกมาร้อยละ ศูนย์จุดสามหก นะครับแต่โดยภาพรวมเคลื่อนไหวต่ำกว่า แปดสิบ ดอลลาร์อย่างต่อเนื่องทีเดียวครับช่วงนี้ครับ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับในช่วง SET ไฟว์ พี เอ็ม ครับคุณปั๊บครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสด รวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมากมายครับ